ลุงลุงเยอะหน่อยได้ไหมครับ
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงสองลงสอง
นี่ ล่วง
โลกสามสาม
หมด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 สวยหมด
ฟังอีกลูกแม่ นี่ก็
โอ้โหเหี้ย
อุ้ยลุงนี่หมวกเทพลุงหมวกเทพลุงหมวกเทพลุงเอาเลยครับ
เอ้าแล้วไปถือทำไมวะ วางยังไงเนี่ย
อิ่มไปไกล สัตว์รอบนี้อิ่มสัตว์
อ๋อหมวกเทพ
อุ้ย
เอาเอา
อุ้ย
เอาละเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาเล่น Garena Delta Force ให้ดูนะครับ เป็นโหมด OP ครั้งแรกของลุง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ
ไม่ให้กดยืนยันอะไรอีกไม่รู้อ่ะ
เออ นี่ มีหมวกนี่ด้วย หมวก หมวกพับจี หมวกหมวกฟรีไฟ
หมอผับจี
คือมันมองโอ้ยยาก
แล้วมองมุมมองมันเห็นแคบลงด้วยนะ แบบคอมเลยงอมเลยอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ผมอาจจะเล่นแค่ตาเดียวนะเนี่ย
กะไปแบบ
ได้ได้ มาลอง
โอ้เสียงหอบเกินไม่ได้ยินใครพูดเลย
เกม เกมหนึ่งมันกี่นาทีอะ
แล้วแต่เราจะ
มันแล้วแต่ว่าเราจะออกตอนไหนอะลุงแต่ว่ามันจำกัดเอ่อสามสิบแล้วก็ในโหมดรับสุดยอดจำกัดยี่สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ถูกไหม
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องคลิกอะไรใช่ไหม
ต้องครับ
อันนี้ต้องรอครับแต่ว่าอันนี้ไอ้จุดรับส่งคือจุดที่เราจะเกิดแล้วก็เป็นไอ้ไอ้ที่เหลือมันก็จะบอกจุดนู่นนี่นั่นใน
อืมอืม
map ว่าอะไรเกิดตรงไหน
อ๋อถ้าเราจะออกก็คือมุมล่าง
สีเขียวครับแต่ว่ามันจะมีสีเขียวที่ต้องใช้เงินออกด้วย
อ๋อ
เงินก็ต้องไปทำ quest ใน map
อ๋อ อ๋อ ถ้าถ้า
ไปแอดมินเลย
ถ้าออกทีคือแม่งอยู่ไกลเนี่ยใช่ไหม
วิ่ง ไปแอดมินเลยเหรอ แอดมินเลยก็ได้เราไหวอยู่แล้ววิ่งกวาดเลย
ได้ได้
<laughs> ไม้กวาดมากวาดขยะละ
โซนแอดมินก็คือ
อ๋อ แล้วยันตายอะไรนะ ปากเก็บหน่อยอะไรเงี้ย โอ้โหต้องเดินได้ดีกว่านี้
กด Caps Lock เดินเงียบได้นะลุง
อ่าอ่า
อันนี้คือจะไม่ได้ยินเลยถ้ากด Caps Lock
เรียบร้อย
บอดบอดบอด
อันนี้บอทอ่า
คนมันจะเสื้อเขียวๆเก็บได้เก็บได้เลยนะลุงพวกของแล้วพวกเนี้ยแต่
งั้น
อ๋อโอเค
ผมจะเน้นเก็บของฟ้ามากกว่า
โอเค อ่าเก็บไปเก็บไป
ไอ้ที่บอสอะไรปะ
บอทด้วย
มีครับบอสจะมีตัวจะมีบอสกับบอสใหญ่เป็นตัวครับผมกันเองมีบอสมีบอสไม่มีบอสมีบอสมีบอส อะไรไกด์
เข้าเข้าเลยก็ได้เข้าเลยก็ได้
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวนำให้ บอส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 ยิงกูบอสยิงกูแบบตาย ไม่ยิงกูตายยิงกูตายโอเคสวยสวยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ย นี่
เลย ว่าแล้วดีเสียงบอสมันบดเนี่ย
เจนเฝ้าคน
ได้ได้ได้
โอ้ไม่ไม่แตกว่ะขอไม่แตกโดนแต่หัวอย่างเดียวโทษทีจัด
พี่ตูมพี่ตูมเอากระสุนม่วงไหม เฮ้ย
ผมเสียงคนเสียงคนอยู่เช็คก่อน
อยู่ให้หน่อยครับ
กด X แล้วก็กด
เฮ้ย
R แล้วก็ยิงใส่ไกด์ ไอ้ไกด์มีหมวกปะบอส
ดูดิดูดิไม่มีอ่ะ
หมวกแตกหมวกแตก
อ๋อหมวกผมเก็บมาแล้วหมวกหมวกแตก
สุดม่วงนะ เอ้ยหมวกสุดม่วงนี้กูไม่ต้องใช้ไกด์เอาไปเลย
ไม่ใช่อ่ะ
เอาเลยเช็ดแม่
เฮ้ยโดนยิงโดนยิง บอทเหรอ
ไอ้บ้าเฮ้ยบอทครับลุง
แขนหักว่ะ
เต้าบ้า
หมดยัง
หัวแตก
ลุงระวังนะครับอยู่ด้านล่างคนเดียว
โอเคโอเค
เคลียร์ก่อนแล้วกันไปเปิด นี่เสียงคนวิ่งอยู่ไม่รู้บอทหรือคนมันวิ่งอะไรประเด็น เสียงบอทแน่
มันจะ มันจะมีรูทอยู่ทั่วตึกเลยครับแล้วก
ยาแก้ปวดแป๊บ
็ บอท
Watching.
เดี๋ยวผมยิงให้ก่อนเฮ้ยรับยิงมาเข้ามาเลยครับ
คนไหนวะ
เกือบ
คอมพิวเตอร์
นี่ลุงตรงนี้ของลุงครับลุง
ไม่เปิดเนี่ย อะไรวะ อะไร มันมีหมดไม่มีหมดไม่มีหมด
Let me detect further.
สแกนเข้าไป
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยไอ้ อา
อา
บอท
ร์พีจี
ร์พีจี
บอทใช่ปะ
บอทอาร์พีจีครับ
บอทบอทบอท อย่าไปเสิร์ฟในคอนเทนเนอร์ว่ะไปปะ
ไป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 
นั่นมันอยู่ข้างในนั้นเลยไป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  อุ้ยเหี้ยขาหักอีกกู
อุ้ยอุ้ยโดนยิง บอทยิงอ่ะ <laughs> โอ้ยเกือบตายอ่ะ
พี่ซูพี่ซูพิวให้หน่อยพี่
โอ้ยยิงไม่โดนอีกกัน บอท หัวแตกหัวแตก
มันมันยิงกันในนั้นหรือเปล่าพี่
ใช่ในนี้ไงในถ้ำเนี่ย ไม่รู้มีอะไรมันชอบเข้าไปกันจัง เอาไง
ไม่รู้อ่ะ
เราไปไถมาจากทางขวาเปล่าไอ้ทางที่เราออกอ่ะเพราะมันวิ่งไปได้นะเว้ยมันต่อกัน แล้วค่อยๆไล่มา
เฮ้ยผมโดนอะไรวะ
เข้าทางนี้
ลุงเลือดตกหรือเปล่าลุง
กดกด กด เอฟ สาม แล้วก็ไอ้นี่กด เอฟ สาม แล้วก็ดูว่าขาหักหรือเปล่า
ขาหัก
กดกดคลิกกดคลิกซ้ายเลยครับที่สัญลักษณ์
เออ อ๋อโอเค อืมแล้วใช้คีย์บอร์ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรลำบากเลยทีนี้
หน้ากูเนี่ยไกด์ เข้าทางนี้ไม่รู้มันดักเราไหมนะ
สแกนให้ไหม
ยิงสแกนเข้าไปเลย แต่เมื่อกี้เสียงอยู่ทาง
Where's my intel?
บอกไม่ทันเสียงอยู่ทางขวา ไกด์อยู่ฝั่งนู้นเออไกด์อยู่ฝั่งนู้น
มุมมองแม่งแคบลงจริงด้วยว่ะ
ไปเมื่อเอากูสมองฝั่งนู้นดีกว่า
<laughs> เฮ้ยมีคนปามา ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ
ใช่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 นี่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 
อุ้ยแฟตแฟต
กูไม่โดนกูไม่โดน
มีตัวมีตัว
ผมโดนผมโดน
เยอะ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 ไกด์เยอะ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 
ผมแอบอยู่ผมแอบอยู่
ระเบิด
เจอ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  ข้างในนี่แหละข้างในนี่แหละ
ลุงระเบิด
มันก็ออกไม่ได้อ่ะ
ลุงลุงเยอะหน่อยได้ไหมครับ
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงสองลงสอง
เออ ล่วง
ลง
หมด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 สวยหมด
สาม fucking noob man นี่กา
โอ้โหเฮีย
อุ้ยลุงนี่หมวกเทพลุงหมวกเทพลุงหมวกเทพลุงเอาเลยครับ
เอ้า
ว้า
แล้วไปถือทำไมวะ
วเฮีย
วางยังไงเนี่ย
อิ่มไปไกล
อุ้ย
เทพเอาเอา
อุ้ย
ได้ไรไกล
ลุง พี่ตู่ เอ เค มันกระบอกสามแสนพี่
สวยสวยสวยเอาเอาลูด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 
ลุงครับกระเป๋ากระเป๋าที่ลุงเอาครับ
ลูดหมด
เอาไม่เอา โอเค
ว้าวไปไกลอิ่มที่หาย อิ่มจัดอิ่มจัด
เอาของให้ใช่เลย
โอ้ยผิดแล้วหาย มีไปไม่ได้แต่หมื่นเทียบกันแต่แต่
เหมือนเหมือนได้ เอ เค ลูกกลับมาเลยปืนกูไม่อยากเอาไปกู
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไป
เอาไปกูไม่อยาก
โอ้ย
เดี๋ยว
พูดยังไง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห อิ่มอิ่มไปเที่ยวไก่อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
ลุงครับ
อุ้ยถึงบอกว่า
เอาเลย
อันนี้ผมกำลังงงของอยู่มีอะไรนะ
แล้วก็คือดีละคือดีละเดี๋ยวลอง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 ไป มีอะไรที่ตรงฉีดมาเฮ้ยกูทำเนี่ย ไอ้งานเนี่ยเราฉีดหมดแบบการตาย
แล้วเราที่รักที่รักกดยาคืออะไร
ที่รักกว่าได้ห้าครับได้ห้า
อ๋อ
ลุงก็ไม่รีบแล้วก็
อ่า
ไม่ได้ไม่ต้องห้าห้า
อ๋อ
ลุงราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ดูยังไง
อยู่ก็มาสุดแบบอยู่ก็มาสุดแบบ
น่าจะแปด
อุ้ยโอ้โหเราแดงห้าแสน
อ๋ออยู่ในลิกลิกลิกไหนลิกวะ อ๋อนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อสี่ห้าเป็นกระสุนเหรอหนึ่งสาม
พี่ใครเดิน
สองสองสอง
ไม่ไม่อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อ
ไปก่อนนะไม่ไปก่อนไปก่อน ไปต่อตัวไปเลยนะ อย่านะตายกูพักเลยอันนี้ เงินแบบนั้นอะกูไปดูให้ตกเต็มเลย
แล้วลุงเราจะของ ลุงมีของอยู่ร้าน
ล้านล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
มีก็อยากพี่
ไม่รู้ป่ะ ปืนปืนบอกสองแสนห้ากับปืนบอกแสนห้า
อืม
แล้วก็มีไอ้นาฬิกานาฬิกาทองสองแสน หวานเจี๊ยบ
อันนี้ถ้าเกิดมีคนมายิงเราตรงนี้ก็ได้
ตายหนึ่งใช่ใช่ใช่
เอา
มีคนก็มาใช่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 เลยไอ้คน
ไหนนะ
วิ่งไปนะ
นี่โอ้เอาที่นี่โอเค
เอาเก็บไป
ยอด
โอเค แหลม
ว้า
ได้คลิปเป็นตัวตลก และ
หวานเจี๊ยบไอ้ โอ้โหไอ้ไกด์
so.
ไอ้ไอ้ปืนไอ้ เอ็ม โฟร์ แม็กกลมเนี่ยยศยศ diamond กับยศแพลตินัมไปสองตัว
ดูคลิปวิดีโอกันจบแล้ว ถ้าชอบก็กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ